พี่คุณแม่มาด้วย
อ๋อ
ทำไมทำไมแม่อยู่แล้วเป็นไง
ไม่ทันเลย เดี๋ยวแม่ดุ
อ๋อ
แล้วเมื่อกี้คืออะไรอ่ะ
มันเป็นการแสดง
เออ มันเป็นการ
เป็นการแสดง
คือ
แสดง
เป็นการแสดง
เราทำอะไรลงไปมันต้องอยู่ใน inner นั้นๆด้วยครับ
ใช่
อ่าอ่ายังอยู่บนเวทีกันก่อน
โอ๊ย
เดี๋ยวเราเชิญน้องไอซ์
โอเค
เอ เอฟ เก้า ขึ้นมาด้วยนะคะ
เย
เดี๋ยวเราจะอยู่ประมูลเสื้อกันนิดนึงดีกว่า
้
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะน้องไอซ์ที่มาช่วยงานเราตั้งแต่ตอนเช้านะคะร้องเพลงกันไปแล้วตอนนี้เดี๋ยวเรามาประมูลเสื้อน้องไอซ์
ค่ะ ค่ะ
กันนะเราจะเริ่มต้นเท่าไหร่ดีไอซ์
สี่พันห้าค่ะโอ้ย
วะ
โอ้
ร้อนเล่นร้อนเล่น
ตายละ สี่พันห้านี่กะว่าแม็กนะ
สี่พันห้าพี่ขอหย่อนกล่องเลยนะคะวันนี้
เริ่มจากเก้าสิบเก้าบาทแล้วกัน
เก้าสิบเก้าบาทค่ะน้องไบร์ทโชว์เสื้อ เก้าสิบเก้าบาทเสื้อของน้องไอซ์นะค
ไอซ์
เก้าเก้ายังไม่หลุดทุนเลย
ะ
หยุดหยุด
นะครับ
อ่ะขายของหน่อยขายของ
หยุดที่หนึ่งร้อยบาท
เฮ้ยแกเริ่มที่เก้าสิบเก้าต้นทุนเขาร้อยยี่ป่ะวะ
จริงเหรอ ไม่เราทำบุญไงเท่าไหร่ก็ได้
อ๋อ
เก้าสิบเก้าบาทค่ะเริ่มต้นประมูลกันเลย
เออ
มี
ตอน
มี
ไหมครับ
นี้
มีใครให้มากกว่าเก้าสิบเก้าบาทไหมครับ
ไม่ไม่ที่ไม่ยกมือกัน
โน่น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 เท่าไหร่ครับ
ห้าร้อย
ห้าร้อย
โอ้โหห้าร้อยมีไหมครับห้าร้อยครับห้าร้อยตอนนี้นะฮะห้า
เออ
ไม่ใช่เสื้ออย่างเดียวนะมีหมวกด้วย
ร้อย ครับผม
เออ
เท่าไหร่นะ
หนึ่งพัน
หนึ่ง
หนึ่งพันโอ้
บาท
หนึ่งพัน
ตรงไหนอะตรงไหนอะ
โน่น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 
ด้านหลังครับด้านหลังหนึ่งพันครับตอนนี้หนึ่งพันนะฮะ
อ่า
หนึ่งพันแล้วครับ
คุณพี่คนนั้นบอกว่า
สองพันสองพันครับตอนนี้อยู่ที่สองพันบาทสองพัน
สองพัน
เสื้อและหมวกพร้อมลายเซ็นจากน้องไอ
บาท
ถูกต้องครับ
ซ์เอเก้านะคะ
คนนี้บอกว่า
สามพัน
สามพัน
โอ้
สามพันบาทอะ
สี่พัน
โอ้
เอาเลยเอาเลยเอาเลยครับห้าพันเย้เอาดีครับห้าพันบาทมีไหมครับห้าพันบาทมีไหมครับห้าพันบาท
สี่พันบาท โอเค คุณพระ
สู้ไหมสู้ไหม
หนึ่ง สู้ไหมฮะห้าพันบาท
ครั้งที่
หนึ่งแสนโอ้
โอ้ยไม่กี่ใบ
ไปหรือเปล่า
เออใช่
รอแล้วห้าพันบาทครั้งที่
สอง
ที่สองทหารกันก็ได้นะคะ จริงๆแล้ว
ห้าพันบาทสุดท้ายแล้วพันบาทที่สามยินดีด้วยครับผม
โอ้ย
โอ้
ว้าว
ขอบคุณนะคะผู้ใหญ่ใจดีใจบุญด้วย
คือ ห้าพันบาทเนี่ยแจ้งให้ทราบนะจ๊ะว่าหมวกแต่ สองพันห้าร้อย เสื้อ สองพันห้าร้อย
ครับ ดีมากๆนะขอบคุณด้วยนะครับนะครับที่ช่วยกันร่วมทำบุญนะฮะ
ไลฟ์
มา ขอบคุณครับขอเสียงปรบมือด้ว
ปรบมือด้วยค่ะ
ย
ขอบคุณครับ
ถ่ายรูปถ่ายรูป ขอบคุณนะคะแล้วก็เงินนี้เราก็จะบริจาคให้กับ คนที่ประสบภัยที่เนปาลนะคะเอ๊ะยังยังไม่หมดอ่ะ
ค่ะ โอ้โห คาดไม่ถึง
ยังไม่หมดนะคะการประมูล
ครับ
ค่ะ
เราเห็นเสื้อใครใส่เสื้อเนปาลบนเวทีนี้มั่ง
อ่า นี่ไม่ได้ได้แค่เสื้อนะได้เหงื่อไปด้วย
ได้ได้กลิ่นด้วยได้เหงื่อด้วย
ใช่ ได้เหงื่อ
อ่า
นี่เอาไปใส่นี่ไม่ต้องไม่ต้องอะไรนะจักรแลเปียกแล้วจ้ะตอนเนี้ย
ไม่ต้องซัก
เดี๋ยวเดี๋ยวเรามีเรามีคิวแซ่บหนึ่ง
จะเอาดีป่ะ
แฟนคลับของน้องไอซ์ขอบริจาคเพิ่ม
อ๋อ
ว้าว
พี่ใช่ไหมคะเชิญเวทีเลยค่ะเชิญเวทีเลยมาเร็วมาเร็ว
อ่ะขอเสียงปรบมือคุณพี่ก็ด้วยคร
ขอเสียงปั
เย้
บ
รบมือด้วยค่ะ
ขอบคุณมากๆนะฮะ
พี่ชื่ออะไรคะ ฝ้ายค่ะ ฝ้ายหันหน้าให้ผู้ชมเลยนะคะพี่ฝ้ายบริจาคเพิ่มนะคะ ในนามอะไรพูดเลย
ครับ
จำนวนเงิน
โอ้
อีกสี่พันห้าค่ะ
โห คุณพี่ไม่เพิ่มอีกสักห้าร้อยก็ได้เสื้อกับหมวกไปแล้วเมื่อกี้
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
นะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อ่าถ่ายภาพกันไปค่ะเมื่อกี้นี้บอกไว้ใครใส่เสื้อ ช่วยเนปาลบนเวที
Right
ไบร์ทใช่ไหม
จริงๆ พี่ๆเขาไม่ได้อยากได้เสื้อไบร์ทนะคะ อยากได้เหงื่อไบร์ทและอยากเห็นไบร์ทถอดเสื้อ
อ่ะ
อ่า
เราจะเริ่มที่เท่าไหร่ดี
นี่ซิกแพคนี่
มีไหม
ไม่มี
มีแต่ยังไม่หารรวมกันอยู่
อ๋อ อ๋อ โอ๊ยไปอย่า อ่ะมึงรูดซิปเหรอ อ่า
หนูถอดกางเกงหรือถอดเสื้อลูก
อ๋อ นี่ถอดถอดโชว์เขาหน่อยว่าเดี๋ยวให้ตัวนี้แต่แน่
แต่ เออ
แต่
ดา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 ฮิฮิฮิ
แต่ แต่แต่ ฮิอ่ะ ฮิอ่ะ
ดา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 
โอ๊ย
มา
อ่ะ
เฮ้ยมันยากขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เพื่อนช่วยจับเพื่อนช่วยจับเดี๋ยวเราเริ่มกันที่เท่าไหร่ดีน้องไบร์ท
คือ ระวัง
เริ่มที่เท่าไหร่ เอาเลขสวยๆร้อยหนึ่ง
เอ่อร้อยร้อย
เริ่มต้นที่หนึ่งร้อยบาทมีใครให้มากกว่าหนึ่งร้อยบาทไหมครับมีไหมฮะ
เสื้อผสมเหงื่อหนึ่งร้อยบาทค่ะจากน้องไบร์ทค่ะ
หนึ่งร้อยบาท
ทางไหนเอ่ย
หนึ่งพันบาทครับตอนนี้หนึ่งพันบาทนะฮะก้าวกระโดดไปแล้วมีไหมครับให้มาก
สองพันบาทค่ะ
เย้สองพันบาทครับมีใครให้มากกว่านี้ไหมสองพันบาท สองพันบาทมีไหมมีไหมครับ
สามพันบาท
โอ้
ค่ะ
สามพัน
สามพันบาทแล้วสามพันบาท
สี่พันบาทแล้วนะคะ
มีไหมครับ สี่พัน บาทนะฮะตอนนี้
สี่พันบาท
อยู่ที่ สี่พัน บาทครับ สี่พัน บาท มีไหมเอ่ยมีไหมเอ่ย
อ่า
มีไหมสี่พัน
เออ
บาทนับ
อยากได้ต้องเกทับนะจ๊ะ
สี่พัน บาทนับ
หนึ่ง
หนึ่งมีไหมฮะ
ห้าพันบา
เอ
ห้าพันบาท
ท
อ
ห้าพัน บาทครับ ห้าพัน บาท มีไหมเอ่ย ห้าพัน บาทแล้ว
ห้าร้อยบาท
ห้าพันห้าร้อย
ไม่ใช่เขาบอกว่าห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้าบา
เอาดี
โอ้
ท โอ้โห
ฮ่าฮ่าฮ่าหัวเราะไม่ไม่มีห้าเจ็ดบ้างเหรอ
เดี๋ยวต้องรอบ่าย
อ่าเราเอาใบนี้โอเค
นะคะ
ห้าพันห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้าบาท ครั้งที่
อ่าสวยแล้วพอ
เจ็ดพันบาทตอนนี้เจ็ดพันบาท
โอ้ยแต่ละพี่จ๋า
ไหนดมเสื้อตัวเองก่อนก่อนที่เขาจะได้ไป
แม่เหม็นเปรี้ยวจ้ะ
เรามั่นใจในกลิ่นเราหรือเปล่า
คิดว่ารสมะนาวคว่
เฮ้ยเวอร์
ตอนนี้เจ็ดพันบาทแล้ว
เจ็ดพันบาทครับเจ็ดพันบาทมีมากกว่านี้ไหม
ำเจ็ด
เจ็ดพันห้าร้อยบาท
อ่าเจ็ดพันห้าร้อยเจ็ดพันห้าร้อยครับ
ของปากของคอ
แปดพันห้า คุณพระ
คุณพระ
ฉันไม่เคยคิดเลยว่าเสื้อยืดจะราคา
ฝั่งนี้บอกว่าให้ให้
แปดพันห้าร้อยบาท
แปดพันห้าครั้งที่หนึ่งค่ะ
ไม่ไหวไม่ไหวแล้ว
เยี่ยมเลยแปดพันห้าครั้งที่สอง และสุดท้ายแปดพันห้าครั้งที่สามยินดีด้วยครับเรียนเชิญครับผม
คุณพี่บอกอ้าวตายแล้วที่ฉันลืมกดเงิน จ่ายเป็นบัตรเครดิตได้ไหมครับ
เออดีเลยนะคะ
เขาเตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้ว
นับก่อนนับก่อนนับก่อน ก็เงินทั้งหมดนี้นะคะ เราจะไปทำบุญ
ครับผม
ทั้งหมดเลยโดยไม่หักค่าใช้จ่าย
ครับ
ค่ะ
ก็เรียกได้ว่าช่วยเพื่อนร่วมโลกนะครับเพราะว่าเนปาลก็เป็นเพื่อนบ้านเรามานานแล้วก็ในวันที่เขาท้อแท้เขาล้มเราก็ยังอยู่ข้างๆก็เหมือนกันนะครับผมก็อยากให้ทุกคนมีส่วนร่วมครับ
เชิญเลยค่ะ
เย้ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ แปดพันห้าร้อยบาท
อ๋อลูกมีเพิ่มมีเพิ่ม
มีเพิ่มมาอีกค่ะ
มาหยอดกระปุกกันนะครับ
โอ้โหดนตรี
โอ้ยิ่งใหญ่มาก
ขอบคุณคุณพี่ทั้งกันมากดูยิ่งใหญ่มาก
เราจะนำทุกท่าน ช่วยเหลือชาวเนปาล
ขอเสียงต้อนรับให้กับ
ให้กับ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  ดูยิ่งใหญ่มากอีกนิดเดียวจะแปลงร่างแล้วนะ
เย้
อ่ะคุณพี่คุณพี่แฟนคลับพี่ไบร์ทอยาก ห้าพันเจ็ดร้อยบาท
อ่า
ช่วยสมทบนะคะ
ค่ะ
อ๋อ จากไหนนะคะ
บ้านไบเน
บ้านไบรท์เนสห้าพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ ถ่ายภาพเลยค่ะ
เหมือนเล่นเกมหยอดกระปุกกันเลยอ่ะ
ใช่
ต้องขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
นี้หยอดก่อน
ขอบคุณครั
ขอบคุณครั
บ
ถ่ายรูปถ่ายรูปไหม
บ ถ่ายรูปถ่ายรูป
โอเค เดี๋ยวยังไงให้น้องก้องเริ่มก่อนละกันให้กำลังใจคนที่ประสบภัยที่เนปาลแล้วกันนะคะ
ครับผมก็ก็ก็อยากส่งกำลังใจนะครับ แล้วก็ให้นะครับชาวเนปาลทุกๆคนนะครับว่าให้สู้นะครับ แล้วก็ถึงแม้จะเจออะไรที่หนักหนานะครับ ผมเชื่อว่าฟ้าหลังฝนย่อมดีแน่นอนนะครับ ตอนนี้ก็เหลือแต่พวกเรานะฮะที่เป็นมนุษย์โลกมนุษย์โลกด้วยกันเนี่ยที่จะร่วมกันนะสนับสนุนแล้วก็ช่วยเหลือนะครับผู้ประสบภัยด้วยครับ
ครับผมก็สำหรับผมเคก็อยากจะให้กำลังใจชาวเนปาลแล้วก็บวกกับคนไทยทุกคนที่ส่งกำลังใจไปให้เขา ถือว่าอะไรที่มันมันสูญสิ้นหรือมันสลายไปแล้ว อย่างน้อยเรายังสร้างใหม่ได้ แต่ชีวิตที่เรายังมีอยู่ทุกวันมันก็ต้องเดินต่อไปแต่เชื่อว่า
ค่ะ ค่ะ
วันข้างหน้ามันจะต้องดีกว่านี้แน่ แม้ว่าวันนี้เขาจะเจออะไรที่หนักหนา แต่เชื่อว่าถ้าเขาลุกขึ้นมายืนได้หนทางข้างหน้ามักสวยงามเสมอครับครับ
ใช่ค่ะ น้องไอซ์คะ
ค่ะ ค่ะก็อย่างที่พี่ๆพูดพูดไปนะคะ
ฝากนิดนึง
ก็คือเราก็ อยากจะให้กำลังใจนะคะ ชาวเนปาลทุกๆคนรวมถึง ประเทศอื่นๆด้วยที่ประสบ ประสบภัยพิบัตินะคะ
ค่ะ
ที่ประเทศเนปาลนะคะก็อยากจะเป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็รวมถึงอยากจะขอบคุณนะคะ ทุกๆคนที่เข้ามาทำบุญกันในวันนี้ ไม่ว่าจะมาประมูลเสื้อกับพวกเราหรือว่าจะมาร่วมกิจกรรมที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางด้านหน้านี้นะคะ ก็ยังทำกันได้เรื่อยๆนะคะ ใครที่เดินผ่านไปผ่านมาก็ยังทำกันได้เรื่อยๆ ก็อยากจะขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณน้องไอซ์นะคะน้องไบร์ท
ครับก็อยากเป็นกำลังใจให้นะครับผมพี่น้องชาวเนปาลทุกท่านนะฮะก็ขอให้ผ่านเหตุการณ์เรื่องราวนี้ไปได้โดยเร็วที่สุดนะครับผมก็ คือพวกเรานะครับเชื่อว่าทุกๆทั่วโลกนั่นแหละก็ยังให้ความช่วยเหลือนะครับผมยังให้ความช่วยเหลือกับประเทศเนปาลนะฮะก็ขอให้สู้ๆแล้วก็ผ่านไปให้เร็วที่สุดแล้วกันครับ
โอเค ขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณน้องไอซ์เจเก้าน้องไบรท์น้องเทน้องก้องด้วยนะคะ ในวันนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณจ้าขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตบอกรายการของวันนี้อีกทีนึงแล้วกันนะคะ หลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีแก๊ง The Voice ใครเป็นแฟน The Voice บ้างคะ